เอาละครับขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกนะครับวันนี้วันจันทร์แล้วนะแต่ว่าผมย้อนคลิปวิดีโอนะครับเมื่อ Community Day Community Day วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับผมกับเจ้าจิกุซากุมะครับนี่ก็กดหา shiny รอบๆก่อนนะครับผมว่ามีตัวไหนให้จับหรือเปล่านะ อ่านะครับผมก็พอกดเสร็จปั๊บไม่มีเราก็เปิดน้ำหอมเลยนะครับผม มีเวลาน้อยๆครับในวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ขออภัยด้วยว่าที่ติดภารกิจนะครับวันนี้รวบรวมนะครับคลิปวิดีโอเจ้าจิกุซากุมะในร่างการ่านะครับผม ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับก็พยายามฟาร์มหา เอ็กซ์ พี นะครับ candy นะครับผมเยอะแยะมากมายเลยนะครับรวมถึง Stardust ด้วยนี่นะครับโอ้โหอย่างเยอะเลยนะครับผม ไม่ธรรมดานะครับ น่าจะเป็นตัวแรกของวันหรือเปล่า <laughs> อ่าแล้วก็จับไปเรื่อยๆครับเจ้าจิกุซากุมะนะครับเพราะว่าได้ เอ็กซ์ พี เยอะมากนะครับนี่ครับ แล้วก็มีกิจกรรมนะครับให้จับด้วยนะครับกิจกรรมผมก็ไม่ผ่านนะครับจับไม่ถึงร้อยตัวนะเจ้า จิกุซากุมะนี่นะครับผม จับไม่ถึงร้อยตัวนะครับอดนะของของอีเวนต์ไปนะครับน่าจะเป็นท่าของเทรนเนอร์นะครับจำไม่ได้แล้วนะครับเป็นท่าอะไรนะครับผม ก็สรุปได้แค่ท่าจับนะครับแมลงมานะ <laughs> โอ้น่าเสียดายครับ ค้างครับมีการ error นิดหน่อยครับ นี่ครับแล้วก็เป็น shiny เลยครับตัวแรกเลยนะครับสี่ร้อยกับอีกเก้าเลยนะ ก็เหมือนจะหาง่ายนะครับแต่สรุปทั้งวันเนี่ยน่าจะได้ประมาณสามตัวมั้งครับจำความไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูตอนจบกันนะครับว่าผมมีวัฒนาการร่างนะครับไปกี่ร่างนะครับมี shiny กี่ตัวนะครับ โอ้จิกุซากุมะครับเล่นอยู่น่าจะได้สักสอง ไอ ดี มั้งครับแล้วก็ลืมจำความไม่ได้แล้วครับผมไม่มีเวลาจับมากพอนะครับนี่ครับได้ Stardust ไปอีกพันกว่าเลยนะครับผมโอ้โหเยอะจริงๆครับ Stardust ก็ได้เยอะ เอ็กซ์ พี ก็ได้เยอะครับ แล้วก็วนจับไปเรื่อยๆครับ candy ก็ได้เพิ่มด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอืมเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ดูตัวนี้ก่อนว่าจะได้ candy เพิ่มด้วยใช่ไหมไม่แน่ใจนะ เนี่ยครับก็จับไปเรื่อยครับจับไปเรื่อยๆเปื่อยๆครับ ใครที่พอมีเวลานะครับสามชั่วโมงนี่โอ้โหคุ้มๆเลยนะครับลากยาวไปเลยนะครับส่วนผมนี่ติดภารกิจทำงานนะ <laughs> โอ้ เนี่ยครับ candy ก็หก candy ไปเลยนะครับผม ใช้สับปะรดก็สิบสอง candy ไปเลยนะโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมได้อะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ นี่แหละครับก็วนไปจับไปครับมีสารพัดตัวมาเกิดนะครับ ก็จับเจ้า ใน quest ไปด้วยนะ <laughs> quest ผ่านก็จับไปด้วยนะครับนี่ครับซัดสับปะรดเลยนะครับผม ซัดสับปะรดก็ได้สิบสอง candy ไปเลยนะครับไอตัว นี้นี่ค่อนข้างจะหา candy ในการใช้งานเนี่ยเยอะด้วยนะ โอ้โห นี่ครับซัดเข้าไป สิบสอง candy กับหนึ่ง เอส แอล candy เลยครับผม เจ้าตัวกั้งทะเลสีม่วงเนี่ยนะครับผม วิวัฒนาการล่างมาแล้วอย่างเท่นะ นอนเนินก็จับไปครับ จับไปเอาเนี่ยครับ ห้าสิบนี่โอ้แทนที่จะโยนให้ได้ดีๆนะครับ <laughs> โยนได้ดีๆก็จะได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มนะ เออนะครับผม แล้วก็เป็นจิโกซากุมะที่เป็น shiny ครับ มาตัวตัวนี้ สองร้อย นะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งตัว แล้วก็วนจับไปเรื่อยครับผมจนกระทั่งไปโผล่ถึงตอนเย็นแล้วก็ พอได้จับขึ้นมานิดหน่อยนะครับผม พอพอได้จับพอได้ขยับขยายนิดหนึ่งนะครับผม นี่นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับผม เอาละครับไปดูกันต่อครับ เอาละครับแล้ววันนี้ก็มีการเทรดด้วยนะ ช่วงเวลาของการเทรดนี่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ เพราะว่าปกติผมเทรดเนี่ยนะครับใช้ หนึ่งร้อย Stardust นะ แต่วันนี้นี่ดีจะจัดนะครับ เหลือเพียงแค่ ยี่สิบห้า Stardust เองครับ โคตรคุ้มเลยครับสำหรับนักเทรดนะครับ อย่างผมนะครับ โอ้โห เทรดกับตัวเองนะครับผม ก็เดี๋ยวปิดก่อนนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเทรดเนี่ยนะครับ รัศมีการอยู่เนี่ยนะครับ เป็นรัศมียิมนะ ไม่ไม่เกิน สองร้อย เมตรนะครับผม ก็จะค่อนข้างดีเลยทีเดียวในการเทรดนะครับ เทรดไม่ดีก็ลบทิ้งไปครับ นี่แหละครับ ช่วงเวลาในการเทรดอย่างสนุกสนานนะครับผม shiny มี สอง ตัวอยู่นะครับ ในช่วงเช้าก็เทรดไปเรื่อยๆครับ ก็มีภารกิจนะครับ ติดงานก็ยังพอได้เล่นบ้างนะครับ แต่ว่า ก็ไม่ได้เล่นเยอะนะครับผม <laughs> หันมาจับได้ก็จับนะครับ จับไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปแล้วครับผม ก็ได้ขยับเทรดนะครับ รอบนี้ใช้เป็น ไอ ดี สีแดงกับ ไอ ดี สีเหลืองนะครับ ก็ ไม่ใช่สีเหลืองนะ สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินที่รับนะครับ เพื่อนๆในการเล่น กิจกรรมต่างๆนะครับผม add เพื่อน add friend กันเข้ามาในสีน้ำเงินซะส่วนใหญ่นะ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่ค่อยได้กดกดรับของขวัญหรือว่าส่งของขวัญหรือว่ารับรางวัลนะครับผม ก็พอได้จับนู่นจับนี่ไปครับของที่ให้มาในกิจกรรมก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ตามสถานการณ์ไปนะครับ เพราะว่าทำ quest ไม่เสร็จสิ้นนะครับ จับจิกุซากุมะได้ไม่ถึงร้อยตัวนะครับ แล้วก็ ใน quest อื่นๆ อย่างเช่นกี่ตัวนะครับ ห้าสิบตัวไม่รู้ถึงหรือเปล่านะ <laughs> ก็ได้รับของรางวัลไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับจับไปรับของไปนะครับ นี่ครับลบไปด้วยนะครับเก็บ candy ไปหา shiny ไปนะครับพังๆเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าช่วงเย็นเนี่ยนะผมได้อะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับผมนี่ครับก็มีแว่นมีอะไรก็รับไปนะครับ ดูเหมือนจะได้ถุงมือด้วยนะครับเรียบร้อยดีนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ เออนะครับมีอยู่อันเดียวนะครับน่าจะเป็นท่า pose นี่แหละครับที่ทำ quest ไม่เสร็จสิ้นก็เลยไม่ได้อะไรเลยนะครับ <laughs> ไปดูช่วงเย็นครับวิวัฒนาการร่างเพื่อที่จะรับท่าพิเศษนะครับไป นี่แหละครับมาถึงช่วงเย็นครับเวลานี้ก็ late เข้าไปเกือบหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีครับ ในโซนของ ตอนนี้ขยับไปที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับก็ มีพี่ๆนะครับในกลุ่มเนี่ยเขาตี เจ้าจิกุซากุมะนะครับที่เป็นบอสไข่ ไข่สี่ดาวหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ไข่ ไข่มนุษย์ต่างดาวเนี่ยนะครับผมสี <laughs> ฟ้าเนี่ยนะครับผม เราก็ได้จับเพิ่มเติมมานะครับผมตรงนี้นะเออนะครับได้ shiny มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งด้วยครับ แล้วก็จากการวิวัฒนาการเจ้าตัวที่จับได้เมื่อเช้านี้เลยครับร่างที่หนึ่ง สอง แล้วก็ร่างที่สองเป็นร่างที่สามรวดเลยครับผม นี่ครับได้สีอย่างสวยเลยครับสีฟ้าสีแดงนะครับแบบอืมอย่างเท่เลยนะครับผม ทาชิฟซากุมะครับผม ในร่างการ่าน่าจะไม่ผิดพลาดประการใดนะครับนี่ครับ จะ power up ให้ด้วยครับแต่ว่า แหมเก็บไว้ก่อนนะ มีอีกตัวหนึ่งครับที่เป็น ตัว ไอ วี สูงพอสมควรนะครับ สามดาวครับจิกุซากุมะที่ไม่ใช่ shiny ครับวิวัฒนาการร่างไว้นะครับเผื่อไว้ใช้งานนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีประโยชน์ใน พี วี พี เนี่ยนะครับมากน้อยขนาดไหน ในแรง หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สองพันห้าร้อย จะได้ใช้งานหรือเปล่าไม่แน่ใจครับโอ้ตัวนี้ หนึ่งสี่สี่สี่ เลยนะครับมัตสึกุมะในร่างสองนะครับ แล้วก็เป็นอีกร่างหนึ่งครับที่สีสันค่อนข้างจะสวยเลยนะครับสีดำเทานะครับผม พื้นเป็นสีขาวนะครับอย่างเท่นะ ทาจิฟซากุมะครับที่ได้ท่าลิกส์กับท่า blocking เหรอครับเมื่อสักครู่นี้ เป็นท่ามืดครับท่า blocking นะครับผม น่าจะเป็นท่าพิเศษแล้วไม่ค่อยคุ้นเลยครับน่าจะเป็นท่าใหม่ด้วยหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะอันนี้เพื่อนๆไป หาดูนะครับ หรือว่าถ้าทราบก็แจ้งให้ทราบหน่อยว่ามันท่าใหม่หรือท่าเก่านะครับผม แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็น shiny นะครับ ก็วิวัฒนาการร่างไว้เลยนะ อาจจะไม่ได้มีโอกาสวิวัฒนาการเก็บท่าพิเศษไว้สักเท่าไหร่นะครับ ก็ เอาไว้ก่อนนะ ส่วนจะ ได้ใช้ใน rank ไหนนี่ก็ไม่รู้นะครับ ก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนะ ค่อยมา power up หรือว่าจะไปเทรด ถ้าเทรดไปนี่ก็แย่เลยครับ เพราะว่า ตัวนี้จะไปอยู่อีก ไอ ดี หนึ่งนะ <laughs> ซึ่งก็จะไม่ได้ท่าพิเศษนะครับ เราก็จะได้ตัวอื่นมาแทนนะ <laughs> เนี่ยครับก็อัพได้ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ไอ วี ไม่เหมาะกับการ เล่น พี วี พี สักเท่าไหร่ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะ เล่นได้นะ แต่ก็จะ ซี พี ไม่สูง แต่เกรดนั้นๆนะครับ พันห้าร้อย หรือว่า สองพันห้าร้อย ดีนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ก็พยายามวิวัฒนาการร่างได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงนะครับ เรามาเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ยังมีเปิดการ์ดเกมที่ค้างคาอยู่นะครับ ผมหาไฟล์เจอแล้วนะ เดี๋ยวลงให้เพื่อนๆรับชมเลยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนเลยครับ กับเจ้าจิกุซากุมะนะครับผมเยอะแยะเลยทั้งร่างธรรมดาแล้วก็ทั้งร่างการาฟอร์มด้วยนะครับผมสวัสดีครับ